อ่าเบิ่ง ดูนะครับแม่นี่ นี่แม่งามเลยพี่น้องเลยครับ เป็นบรรยากาศด้วยครับเด้อบรรยากาศครับ เดาล่มเดาแรงไปก็มีแหละพี่น้องคุณ ว่าบ่หลายหรอกครับ เวียดนามไปเบิดแล้ว โอ้ยมาเบิ่งควายห้อยตีครับบาทนี่ห้อยพี่ห้อยน้องครับ โอ้คือแม่ใหญ่แท้ไอ้เตี้ย มีแม่เดียวบ่ครับนี่ โอ้โคมนี่เลยบ่ครับนี่ นี่ครับแม่นี่ครับตัวนี้เลยครับนี่ อันนี้ก็แม่กันครับขายเป็นโคมเลยบ่ไอ้เตี้ย แยกก็ขายโคมก็ขาย โคมนี่เท่าไหร่ครับนี่ สี่หมื่นพี่น้องนี่ครับโคมนี่ครับนี่ ห้องสี่หมื่นนะครับเด้อมานี่แยกดิครับนี่ แยกแยกคือกันแยกเท่าไหร่ครับ บ่ <laughs> แยกก็ได้คือกันเด้อพี่น้องเด้อครับนี่ครับ โคมนี่สี่หมื่นมาสั่งของห้อยตีครับห้อยตีบันเดือครับพี่น้อง นี่ครับเจ้าของเพิ่นครับมีเบอร์โทรไว้ตี เบอร์ใดครับ ศูนย์แปดศูนย์ สี่แปดหก หนึ่งแปดหก อันนั้นครับ สามสองหนึ่งเก้าห้อยตีนะครับเด้อบันเดือครับสวัสดีครับไอ้นี่
สี่หมื่นเอ็ด
สี่หมื่นเอ็ดเอาอยู่มันมากก่อนนะ
สองตัวแม่กับลูก
ใส่ใส่ลูกมันพุ่นบ่
นี่
เนื้อลูกมัน
ลูกก็งามพร้อม
อ่ะคือสีสดเถอะล่ะ โอ้สีสดขนาดพี่น้องเอ้ยพุ่น
ว่าลูกสองเนาะ ว่าลูกแรกดอก
บ่สี่
สี่สิบเอ็ด
สี่สิบเอ็ดพี่น้องเอ้ยโคมนี่ครับ
ห้องซื้อๆขายก็ขายสามหมื่นกว่านี่แหละ
เอออันนี้ราคาห้องมันครับตัวร่องได้ก็สิสามหมื่นกว่าซั่น มันก็พอซื้อแล้วครับมันก็พอซื้อแล้วครับพุ่นน่ะ
บ่ได้ส่ง บ่ได้ส่งเด้อ แต่ว่าแต่เก่ามันก็หารเจ็ดแปดหมื่นเขาจะซื้อแปดหมื่นห้านี่
บ่ได้ส่งว่าซั่น เออ
เขาจะซื้อแปดหมื่นห้าแต่ว่าผมซื้อมาน่ะ
เออ
ก็สิมาขาย
ก็เลยมาขายมันเถอะครับเบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย
เขาเจ้าห้อนเงินเขาเจ้าก็เลยขาย
เออเอาฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
หกสี่สาม
หกสี่สาม
ห้าแปดแปดเจ็ด
ห้าแปดแปดเจ็ด หอยยังครับ
หอยว่น
หอยวนนะครับเนาะ
หอยว่นว่าดิ
หอยวนวาลีเดอร์พี่น้องเด้อเบิ่งเอาครับ สีสดครับงัวเล่า นี่บอกโคมโคมนี่บอกเก้าเท่าไรก็
สิบเก้าสิบเก้า
ห้องสิบเก้าหมื่นเก้า
สิบเก้าหมื่นเก้าพัน
โอ้ลูกยังนี่ลูกยังนี่ลูกเถิกบ่ โอ้ลูกลูกโทกเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับโคมนี่ครับ มันพอซื้อให้เล่าอยู่ดอกพี่น้อง งัวบ้านๆครับ <laughs> อันกล้วยเนื้อนะครับ สิบเก้า
เบอร์โทรทุกได้ได้แล้วศูนย์หก
เอาเบอร์โทรมาให้พี่ให้น้องก็นะ
ศูนย์หก
เบอร์ผมจะฝากเบอร์โทรให้ครับ ศูนย์หกสามครับ
หัวกล้องพองใหญ่
ห้าเก้าสี่เก้าสอง เก้าศูนย์สองเจ็ด
กล้องพองใหญ่
กล้องคลองใหญ่
ติดตัวได้
ครับผมครับติดต่อนะครับเนาะ
ไปงานลูกเถอะ
โอ้ยมาเบิ่งควายแม่ครับบาดนี่ควายแม่นั่งควายแม่สาวพ่อสวัสดีครับ คืองามแต่ควายนี่ บ่โอ้หน้าเขาก็ดีพอดีเลี้ยงอยู่เด้อพี่น้องเด้อนี่ครับพอดีเอาไปถิ่มไว้หน้าอยู่ดอกนะครับ น้อยๆนี่ห้องเท่าไหร่นี่
สิบสองห้าร้อย
สิบสองห้าร้อยหมื่นสอง หมื่นสองพันห้าร้อยบาทเด้อพี่น้องเด้อ ราคานี่ ราคานี่ต่อรองได้ อืมต่อรองได้ว่าซั่นพี่น้องเอาฝากเบอร์โทรมาพ่อ
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สองสี่ศูนย์
สองสี่ศูนย์
สี่เจ็ดห้าสาม
สี่เจ็ดห้าสามห้อยยังครับ
กล้องครับ
พอกล้องเนาะนะครับติดต่อมาเลยเด้อครับเด้อนี่ครับกล้วยหน่อยงามๆครับผมสวัสดีครับ โอ้ยพี่น้องมาเบิ่งครับ งัวโคมเก้าพันบาทนี่ นี่ครับนี่นี่นี่เมียครับ อันนั้นลูกมันทั้งขางน้อยๆนั่น เก้าพันมาสั่นโคมนี่ครับ ได้กันแล้วบ่ครับนี่
ครับได้แล้วครับเอง
ได้แล้ว
ครับผม
ห้องเก้าพัน
ครับ
อืม ลูกยังล่ะครับนั่นลูกเถิกบ่ลูกสุกแม่
อันตัวเถิกครับ
ตัวเถิกลูกตัวเถิกพี่น้องเอ้ย เบิ่งงัวโคมเก้าพันครับ นี่ครับนี่